แล้วอย่างถ้าเราต้องเข้าหาผู้ใหญ่ครับในมุมมองของหลวงปู่จะมีการแนะนำอย่างไรให้กับคนในยุคนี้ครับ
ไม่มีอะไรเลยก็แค่ทำตัวเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเท่านั้นเอง ง่ายๆ ความอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นคุณเครื่องยังให้สำเร็จประโยชน์
ครับ
เราเป็นผู้น้อยก็ต้องคอยก้มพนมกรนั่นแหละ แต่ผู้ใหญ่จะไหว้วอนสิ่งใดก็คอยฟังนะอันนั้นน่ะทำหลักตามเนี่ยมันก็สามารถจะเข้าอยู่ในทุกสังคมได้สมัยก่อนหลวงปู่มีเพื่อนอายุ ตัวเองอายุ10กว่าขวบเนี่ยมีเพื่อนอายุ20 25เพื่อนอายุที่มากที่สุดก็60กว่า
ครับ อืม
เป็นเพื่อนกันนะ เฮ้ย ไปไหมลุง อะไรประมาณเนี้ย เขาเรียกเรานะไปกับลุงอะไรเนี่ย
ครับ
ไปไหนก็แกก็พาไปวัดไปวาไปเข้าป่า
อืม
ไปเก็บสมุนไพรอะไรเนี่ยเราก็ไปกับเขา เราก็ได้ความรู้นะแกพาไปก็เนี่ยสอนนี่ต้นนี้เรียกว่าไอ้นี่ชื่อนี้มีสรรพคุณอย่างนี้ไอ้นั่นมีพิษนะอย่าไปจับมันอะไรเนี่ยไอ้หนอนแบบนั้นอุ้ยตัวมันสวยนะแต่แตะมันนั่นมึงจะคันเกาขยเยอเลยไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็ได้ความรู้แต่ถ้าคบรุ่นเดียวกันน่ะ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยมีหลวงปู่จะไม่ค่อยคบเพราะมันเลอะเทอะไร้สาระมันพาสนุกอย่างเดียวมันไม่ได้พาให้มีสาระมีประโยชน์ไม่มี
ครับ
จบ